ทีเดียวทั้งกลางวันและกลางคืน ยุทธวิธีที่นำมาใช้ในยุทธการผาเมืองเผด็จศึกก็คือการใช้ แบบทหารราบรถถังโดยการใช้รถสายพานหุ้มเกราะร่วมกับรถแทรกเตอร์ที่ใช้ในการสร้างทางนั้น ดำเนินการในการเจาะ ทะลุทะลวงเข้าหาฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพเครื่องมืออาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ท่านเห็นก็คือรถสายพานหุ้มเกราะที่นอกจากจะหุ้มด้วยเกราะเหล็กแล้วยังจะต้องหุ้มด้วยเกราะไม้อีกด้วยและนอกจากนั้นรถแทรกเตอร์ก็เช่นเดียวกันก็ยังจะต้องหุ้มด้วยเกราะไม้อีกเช่นเดียวกันเพื่อป้องกันกระสุนจากฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขณะนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกาตรงของวันที่ 27 มกราคม 2524 รถสายพานหุ้มเกราะ คันแรกก็ได้ถูกสกัดด้วยปรสของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จนกระทั่งรถไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ต่อไปได้เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องส่งทหารติดตามออกไปเป็นระลอกระลอกเลยทีเดียวและพร้อมกันนั้นก็ได้ยึดพื้นที่สองข้างทางเอาไว้เป็นระยะระยะป้องกันการตลบหลังของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นยุทธวิธีของการรบแบบกองโจรเลยทีเดียวขณะนี้ทหารของกองพันที่ 4 ก็กำลังทำการรุกอย่างหนักแล้วก็ยึดพื้นที่ไว้ได้โดยตลอดเลยทีเดียว เสียงปืนได้ดังสนั่นหวั่นไหวทั่วทั้งเขาค้อและทางด้านเขาห้วยทรายซึ่งทางด้านนั้นกองพันทหารราบที่ 1ก็กำลังรุกอย่างเต็มที่เลยทีเดียวขณะนี้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เริ่มแตกสับสนกระจัดกระจาย รวมตัวกันไม่ติดและก็ถอยล่นลงไปสู่ฐานที่มั่นชั้นในก็คือฐานที่มั่นบริเวณหนองแม่นาหนองรางช้างเขาย่าเขาปูและเขาตะเคียนโงะและ พร้อมทั้งทุ่งสะเดาะพง ข้างบนนั้นกองทัพอากาศก็ได้ส่งเครื่องบินขึ้นโจมตีแล้วก็ยิงกราดด้วยปืนกล ทำให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เสียหายอย่างย่อยยับเลยทีเดียวนี่เป็นวีรกรรมของทหารเราที่ทำการรบกับฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในวันที่ ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมจนถึงวันที่ 27 มกราคม ขณะนี้เราก็สามารถที่ยึดพื้นที่ไว้ได้เป็นระยะระยะแล้วและนอกจากนั้นรถแทรกเตอร์ก็กำลังทำงานอย่างหนักเลยทีเดียวในการกวาดทุ่นระเบิด และกับระเบิดที่ฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์วางไว้อย่างหนาแน่น ควันจากกระสุนปืนกลที่ยิงต่อสู้กันทั้งสองฝ่ายนั้น ลุก เป็นควันขโมงเลยทีเดียวและป่าก็ไหม้ราบไปเลยทีเดียวและขณะนี้การรุกกำลังคืบหน้าไปเป็นลำดับลำดับและผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขณะนี้ก็ได้ถอยล่นตกลงไป จากเขาค้อแล้วก็ ถอยเข้าหา ฐานที่มั่นชั้นในขณะนี้ทหารของเราก็กำลังทำการตรวจค้น กองพันทหารราบที่4นี้ก็นำโดยพันโท หานเพไทยสำหรับกองพันทหารราบที่1ก็นำโดยพันโทจิรศักดิ์วัฒนาวงศ์ขณะนี้รถสายพานหุ้มเกราะก็กำลังพุ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาและพร้อมกันนั้นก็กราดยิงด้วยปืนกลขนาด 93 มิลลิเมตรพร้อมกันนั้นก็ยังมีปืนกล M60 อยู่อีกสองข้างซึ่งจะยิงกราดผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ แต่เบื้องบนนั้นหอกันชิปหรือว่า เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธก็กำลังกระหน่ำยิงด้วยปืนกล อย่างหนักเลยทีเดียว และเมื่อเราพบอุโมงค์พบบังเกอร์ของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ขุดเอาไว้อย่างมากมายทั่วบริเวณเขาค้อก็จะเผาและทำลายด้วยปืนฉีดไฟควันลุกขโมงไฟลุกขโมงเลยทีเดียวนี่เป็นภาพเหตุการณ์ในวันที่ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมจนถึงวันที่ 27 มกราคมก่อนที่เราจะยึดเขาค้อไว้ได้โดยเด็ดขาด เขาค้อนี่ก็มีความสูงชันมากเลยทีเดียวคือยอดหนึ่งมีความสูง 1,074 เมตรจากระดับน้ำทะเลและอีกยอดหนึ่งก็มีความสูง 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งกว่าเราจะยึดเขาค้อลูกนี้ไว้ได้ในกำมือนั้นก็ต้องใช้เวลาประมาณเกือบ3 ปีเต็มเลยทีเดียว หลังจากที่ยุทธการผาเมืองเผด็จศึกหนึ่งผ่านไป โดยกองพันฐานราบที่1สามารถยึดเขาห้วยทรายเอาไว้ได้ในกำมือและในขณะเดียวกันกองพันฐานราบที่4ก็ยึดเขาค้อไว้ได้หมดทั้งสองลูก และในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2524 ก็ได้เปิดยุทธการผาเมืองเผด็จศึก2ขึ้น ตามแผนการยุทธการครั้งนี้นั้นก็เราก็จะส่งทหารของเรานี่ ลงโดยเฮลิคอปเตอร์ลงไปในบริเวณฐานที่มั่นของฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในบริเวณหนองแม่นาหนองรางช้างเขาย่าและทุ่งสะดพงและทางด้านเขาตะเคียนงบ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2524 ที่กองทัพภาคที่ 3 ได้เปิดศึกครั้งใหญ่กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โดยใช้เฮลิคอปเตอร์เกือบ 20 เครื่องนำทหารจู่โจมลงไปท่ามกลางการระดมยิงคุ้มกันของเฮลิคอปเตอร์ gunship อย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว